สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำแดงค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำแดงนะ สูตรเด็ดและความอร่อยอยู่ที่ตัวซอสนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เรามาเตรียมส่วนของ น้ำซุปไก่ของเราก่อนนะคะอุ๋ยก็จะใช้เป็นค่ะ หัวไชเท้าค่ะ1ลูกเนาะ1หัวค่ะ โครงไก่1โครงค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะต้มค่ะ ไก่ค่ะ เนื้อไก่2กิโลค่ะ นี่2กิโล10ชิ้นนะอุ๋ยจะใช้เป็นเนื้อของสะโพกค่ะ ตัวนี้นะ นี่เลย ชิ้นหนึ่งประมาณ2ขีดได้นะอุ๋ยว่าเพราะว่าเนี่ยอุ๋ยซื้อมา2โลค่ะ เกินนิดหน่อยค่ะ ได้10ชิ้นนะคะ ชุดเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ เขาก็จะมีนะในนี้เขาก็จะมีเป็นถุงผ้าค่ะ มีอบเชย มีลูกกระวานนะคะ ใบกระวานค่ะ แล้วก็มีกล้วยกาบ แล้วก็จะมีเม็ดพริกไทยเนาะเนี่ยค่ะ ที่ชุดหนึ่งเขาจะมีประมาณนี้นะ นี่เลยค่ะ มีข่าด้วยนะคะ ข่าแห้ง นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ1ชุดค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชีค่ะ ใช้ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ตั้งฉ่ายค่ะ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ วันนี้ค่ะ ใครที่หาเส้นอร่อยๆนะ วันนี้ค่ะก็มีเส้นหนึ่งมาแนะนำนะ ยี่ห้อดอกบัวค่ะ เส้นเขาจะเหนียวนุ่มนะ เพื่อนๆลองหาซื้อทานดูค่ะ แล้วจะติดใจนะเส้นเนี้ย เพราะว่าที่ร้านผมก็จะใช้เส้นตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเขาก็จะชอบนะเขาเหนียวนุ่ม แล้วเส้นก็จะไซส์สวยด้วยค่ะ ตัวนี้นะไม่ขุ่นค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปทำไก่กันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำค่ะ ให้เดือดเลยนะ ไก่ค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเนาะนี่ค่ะ ใส่ไก่ส่วนที่เป็นของสะโพกเนาะที่เราจะตุ๋นก่อนเลยค่ะ ตุ๋นให้นุ่มก่อนนะ น้ำที่ใส่วันนี้นะผมจะใช้น้ำแล้วนะคะ3ลิตรค่ะ ใส่น้ำไป3ลิตรนะ ตอนนี้ยังใช้ไฟแรงอยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปเลยค่ะผมจะใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนค่ะนี่นะ1ช้อนโต๊ะเลยใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะ เขาก็จะมีฟองมีไขมันนะ ให้ช้อนออกเลยค่ะ หลังจากที่เราช้อนฟองออกหมดแล้วนะ เราก็ใส่ชุดเครื่องเทศลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะปรุงรสนะ ด้วยซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียวนะหรือจะใส่ไปเลย1กระบวยนะ กระบวยอุ่ยเนี่ย1กระบวยค่ะ กระบวยของอุ๋ยนะก็ประมาณนะ เดี๋ยวอุ๋ยลองตักดูนะ1 2 3 4ประมาณ5ช้อนเนาะ1กระบวยอุ๋ยนะ1กระบวยอุ๋ยค่ะ เท่ากับ5ช้อนนะ นี่ค่ะอุ๋ยจะใส่ลงไป1กระบวย ซีอิ๊วขาวค่ะ1กระบวยเลยนะ น้ำที่อุ๋ยใช้วันนี้นะ3ลิตรนะ ต้มไก่ตัวนี้ค่ะ ต้มไก่2กิโลนะผมก็จะใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียว1กระบวย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ1กระบวยค่ะ แล้วจะเติมนะคะซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพื่อให้สีเขาสวยนะผมจะใส่แค่ประมาณเนาะ2ช้อนโต๊ะนะ ประมาณ2ช้อนค่ะ เลยให้สีเขาสีออก สวยๆออกน้ำตาลสวยๆหน่อยนะ นี่ค่ะ เราจะใส่แค่นี้ก่อนนะ เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลนะ เราจะตุ๋นไก่แบบนี้ค่ะ ให้นุ่มก่อน ก็หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ หรี่เป็นไฟกลางนะคะ มาทางอ่อนค่ะ เพื่อเราจะตุ๋นให้ไก่ของเรานุ่ม แต่ยังคงรูปที่สวยงามค่ะ นะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยตุ๋นไปได้ประมาณ1ชั่วโมงนะ เขาก็เริ่มเปื่อยค่ะ เราก็จะตักใส่หม้อไว้นะ ให้เราตักเนื้อไก่ขึ้นเลยนะ ค่ะ เราจะตักเนื้อไก่ไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ ตักน้ำขึ้นมาหน่อยนะ เพื่อให้เขาไม่แห้งค่ะ หลังจากเราตักเนื้อไก่ออกเสร็จแล้วนะ ให้ใช้เป็นไฟแรงได้เลยค่ะ แล้วเรามาใส่โครงไก่นะ เพื่อจะทำน้ำแกงเขาแล้วเนาะ ใส่โครงไก่ลงไปเลยค่ะ หรือก็จะสับให้มันเป็นชิ้นเล็กหน่อยเนาะ โครงไก่ค่ะ1ป้า แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะคะ แล้วตามด้วยรากผักชีเนาะ อุ๋ยก็จะ ทุบๆเขาหน่อยเนาะ กลิ่นเขาจะได้ออกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ อุ๋ยจะเติมน้ำอีกสัก1ลิตรค่ะ ต้มน้ำแกงค่ะ เพื่อให้ทานคู่กับไก่ของเราเนาะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยมีเทคนิคนะ ลวกเส้นเล็กของเรายังไง ให้เส้นเขาไม่กอดกันนะ หลังจากที่เราใช้ไฟแรงค่ะ เขาก็จะเดือดแบบนี้แล้วนะ รอจนเขาเดือดค่ะ เขาจะมีฟองนะ เราก็ช้อนฟองออกเลย เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาใส่ค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวเพิ่มนะ เพิ่มรสชาติค่ะ ปรุงเพิ่มนะพอเราเติมน้ำนะ นี่ค่ะผมจะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะ ประมาณค่ะ1กระบวยค่ะ ใส่เพิ่มไปเลย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ50 กรัมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะหนูก็จะใส่นะผงปรุงรสรสไก่ค่ะสัก1ช้อนค่ะ1ช้อนโต๊ะนะ เราใช้เป็นไฟแรงได้เลยนะคะ ส่วนของน้ำเนาะน้ำซุปค่ะ เขาก็สีจะไม่ดำมากนะ เพราะเดี๋ยวไปราดกับสูตรซอสแดงนะ จะลงตัวนะคะ ให้สีออกน้ำตาลอ่อนแค่นี้พอค่ะ ไม่ให้เป็นสีดำนะ ดูดีๆนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะนี้ แต่ถ้าเกิดสีไม่ถูกใจเนาะยังไม่ได้สีน้ำตาลนะจืดไปนะ เพิ่มได้นะ แต่ให้ได้เป็นสีน้ำตาลอย่าให้เป็นสีดำนะคะ นี่ เราก็จะได้แล้วนะ เราก็จะต้มค่ะเคี่ยว1ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้น้ำซุปของกระดูกไก่ออกนะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะคะ ให้หรี่มาเป็นไฟกลางค่ะ เราตุ๋นไก่ค่ะ เราจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ส่วนน้ำแกงค่ะ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ เพื่อเคี่ยวนะ ให้น้ำกระดูกไก่ออกค่ะ เราจะเคี่ยวแบบนี้ประมาณ1ชั่วโมงเนาะเพื่อให้น้ำกระดูกออกนะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเส้นรอกันเลยดีกว่าค่ะ